ช่วงที่2นะคะกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะถึงเรื่องราวของการทำจินตนาการเกี่ยวกับหุ่นยนต์ให้เป็นความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นซึ่งวันนี้เราคงจะได้เห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตหรือภาคอุตสาหกรรมล้วนแล้วแต่มีบทบาทของหุ่นยนต์ค่ะเข้ามาในชีวิตมากยิ่งขึ้นมาพูดคุยกันต่อดีกว่านะคะว่าแล้วเรื่องของการสร้างสรรค์บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ของเมืองไทยนั้นก้าวหน้าไปมากน้อยขนาดไหนก่อนจะไปคุยประเด็นนั้นค่ะหลายๆคนคงจะติดตามรายการเราคงจะรู้สึกว่าจะไปคุยกับดร.robot
อืม
ภาพของดร.ชิตควรจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดูสติเฟื่อง
อ๋อ
ใส่ชุดแลบหรืออาจจะหัวฟูหรือดู
<laughs>
ไม่ทันสมัยแต่ว่าดูดร.ชิตปกติก็เป็น
เออ ปกติ
คนปกติทั่วไปคิดว่ามันมีความแตกต่างกันไหมคะระหว่างนักประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ภาพที่คนเห็นกับตัวเราจริงๆที่เป็นอยู่
อืม ที่เรียนอย่างนี้นะครับอาจารย์อย่างอาจารย์ผมที่มหาที่อเมริกาเนี่ยท่านอาจารย์เอิร์ฟไซมอนนี่ท่าน Nobel Prize ทางด้าน
ญี่ปุ่นเป็น ค่ะ
computer science ท่าน Nobel Prize ทางด้าน เศรษฐศาสตร์ด้วยนะ
ค่ะ
ก็คงหัวฟูอย่างที่เธอว่านะ
ก็เหมือนที่เราเห็นภาพ
เออแล้ว
ค่ะ
เวลาสอนหนังสือก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ค่ะ
นะคือสอนไม่ค่อยรู้เรื่องซึ่งอันนี้ผมคิดว่า มันไม่เป็นจริงเสมอไปนะฮะผมก็มีอาจารย์ที่เก่งด้วยสอนรู้เรื่องด้วย
อืม ค่ะ
แต่นี้หัวฟูเนี่ยผมคิดว่าหน่อยคงดูจากหนังมากไปมั้ง
<laughs>
<laughs> น้องหัวฟูกันนะ เออคือเรียนอย่างนี้ ในแง่ของวิชาการนะครับ genius เนี่ย idiot เนี่ย idiot คือความโง่ต่ำสุดเนี่ย กับ genius เนี่ยเขาบอกใกล้กันมาก โดยคนทั่วไปเนี่ยไอ idiot เนี่ยมันต้องวิ่งไกลนะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยกลายเป็นโอเคไม่ idiot แล้วเออเริ่มรู้บ้างแล้วเออ sufficient แล้วเอากลายเป็นนั่นละ good แล้ว good แล้ว excellent แล้วโอ้ intelligent แล้วอัจฉริยะละ
อืม
จากอัจฉริยะก็กลายเป็น genius เวลาเขียนเนี่ยเขาบอกว่าไอ้จุด idiot กับ genius เนี่ยใกล้เคียงมากเพราะฉะนั้นคนที่เป็น genius เนี่ยบางครั้งกระโดดไปกระโดดมาระหว่าง <laughs> คือไม่ได้วิ่งเส้นนี้
อืม
มนุษย์เนี่ย99ล้านจุด99ล้านคนเนี่ยนะฮะจะวิ่งจากพัฒนาจากความไม่รู้วิ่งมาเรื่อยๆนะอย่างผมนี่คงน่าจะอยู่ประเภทนี้ แต่ผมเคยเห็นคน genius จริงๆว่าเออบางครั้งเขาก็ทำอย่างอาจารย์เอิร์ฟไซมอนเนี่ยท่านเดินใน park เนี่ยนะฮะ park ของมหาลัยเนี่ยหน้าหนาวที่นู่นนี่snow เป็นเมตรนะ
ค่ะ
ผมก็เจอว่าเอ้าอาจารย์มาเยอะเดินอย่างเงี้ยใส่ชุดนอนบางๆอาจารย์กำลังคิดอยู่ การคิดของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ตัดอายตนะหมดเลยคือไม่รับรู้อะไรอายตนะคือเครื่องต่อสัมผัสนะฮะ
ไม่หนาวไม่อะไรเลย
ตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างที่อาจารย์มาแล้วว่าท่านไม่หนาวอะไร
ค่ะ
แต่พอท่านรู้บอกว่าเนี่ยพอผมบอกว่าทำไมมาเดินงี้ไม่หนาวอ่ะ วินาทีนั้นท่านรู้พอดีว่าท่านกำลังเดินอยู่ในหิมะท่านก้าวขาไม่ออกนะ ผมต้องค่อยๆอุ้มท่านพยุงท่านเข้าตึกนะ อันนี้จะเธอจะเรียกว่าอะไรนี่คือ Nobel Prize winner นะ <laughs> ก็คงท่านก็คงจำกันระหว่างนะหรืออีกท่านหนึ่งสอนหุ่นยนต์ผม ที่มหาลัยที่ผมเรียนเนี่ยเขาเตรียมไว้สำหรับสงครามโลกด้วยเพราะนั้นถ้าเป็นมหาลัยไม่ได้เขาเป็นโรงงานผลิตอาวุธเลยเพราะฉะนั้นจะมี main corridor แล้วก็จะแยกเป็นสายๆแยกเป็นห้องเรียน
อืม
ในแง่ของโรงงานถ้าปรับไปเป็นโรงงานผลิตอาวุธก็คือแต่ละห้องก็เป็นขบวนการผลิตใช่ไหม แยกไป ผมก็เป็นตอนนั้นได้ทุนฟูลไบรท์ไปเงินไม่พอใช่ไหมก็เราก็ต้องไปทำงานหน้าที่ CCON คือ Computer Consultant ชื่อเพราะแต่ไม่มีอะไรมากคือนั่งประจำโต๊ะแล้วก็เวลาใครจะมาใช้ซอฟต์แวร์ก็ให้ซอฟต์แวร์เข้าใจ ไอ้ cluster นี้มันก็อยู่ตรงปลายทางเดินพอดีแล้วก็สังเกตอาจารย์เราว่าเอ๊ะอาจารย์เดินมาเนี่ยอาจารย์ก็เดินชิดซ้าย ใช่ไหม เอ๊ะอาจารย์หายไปไหน ปุ๊บพอเงี้ยอาจารย์ผมไหมเดินอาจารย์ชิดซ้ายละคราวนี้เราก็ตั้งใจมองว่าเดี๋ยวอาจารย์หายอาจารย์หายตัวได้ไม่ใช่อาจารย์คืออาจารย์แกชิดซ้ายตลอดนึกออกพอเจอทางซอยอาจารย์ก็ชิดซ้ายแล้วก็ออกมา แล้วชิดซ้ายตลอด
อ่า
เดินตามก้างปลาเงี้ยเราก็งงไงเราก็ถามว่าเอาทำไมยูเดินงั้นก็บอกว่าแกกำลังทำตัวเป็นหุ่นยนต์กำลังเดินตะเกาะขอบอยู่ <laughs> อาจารย์ท่านนี้ถ้ามาอยู่เมืองไทยเธอว่าท่านเพี้ยนไหม น่าจะได้หน่อยนะ
ก็ อาจจะนิดหน่อยๆนะคะ
แต่อาจารย์นั้นนี่ทำหุ่นยนต์ไปดาวอังคาร
โอ้โห
เพราะนั้นผมต้องบอกว่า <laughs> ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นไปได้ที่แต่คงไม่ได้หัวฟูอะไรใส่เสื้อกาวอย่างที่ไหนว่าได้ดูในหนังนะแต่ถามว่า
ค่ะ
อาจารย์ที่อัจฉริยะเยอะๆเนี่ยผมคิดว่าวิธีคิดท่านเนี่ยกระโดดไปจาก standard กระโดดไปจากที่คนทั่วไปคิด
ค่ะ
ผมไม่ถึงขั้นนั้น
ค่ะ
นะแต่ผมมีอาจารย์ประเภทนี้เยอะที่อเมริกาที่เห็นประเภทนี้เยอะมากคือท่านจะบางครั้งเนี่ยท่านก็ พูดกับตัวเองเดินมาอยู่กลางสนามนั่นก็พูดนู่นพูดนี่ มาอยู่เมืองไทยนี่เพี้ยน
อืม
ใช่ไหมแต่อาจารย์เหล่านี้เนี่ยเวลาไป conference เนี่ยนะโอ้โหคนมาฟังนี่เป็นพันคน นะครับนะอันนี้ก็ต้องยอมรับ
ค่ะแล้วอย่างตัวด็อกเตอร์เองยังไม่คิดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะถึงขั้นนั้นเหรอคะ
ไม่ผมไม่ถึงขนาดนั้นผมเป็นคนที่ไม่ได้อัจฉริยะแต่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนขยัน
อืม
นะคือถ้าจะอัจฉริยะเนี่ยผมเห็นน้องๆที่ตามมาตอนนี้ผมหลังจากกลับมาสร้างฟีโบ้เนี่ย ได้ร่วมก่อตั้งสมาคมวิชาการหุ่นยนต์ไทย ซึ่งสมาคมวิชาการหุ่นยนต์ไทยนี้เนี่ยเป็น body กลางที่ coordinate ประสานงานกับน้องๆที่จบเอกทางด้านหุ่นยนต์มาเนี่ยเกือบทุกมหาลัย ซึ่งตอนนี้เรามี member ของคนที่จบเอกสมาชิกที่จบเอกด้านหุ่นยนต์ทำงานวิจัยหุ่นยนต์ประมาณ80กว่าท่าน
ค่ะ
คือถ้าอัจฉริยะเนี่ยผมดูกลุ่มนี้อัจฉริยะผมเองเนี่ยผมไม่ใช่อัจฉริยะแต่เป็นคนขยัน
อืม
ตั้งแต่เด็กเพราะว่าอย่างว่ามาจากครอบครัวยากจน
ค่ะ
ถ้าไม่ขยันอย่างเรียนหนังสืออยู่ที่บางมดเนี่ยผมก็ต้องทำงานด้วย นะทำงานทุกวัน แล้ว ก็ พยายามที่จะ คือมันก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสมัยก่อนคอมพิวเตอร์ผมไม่มีนะ เวลาจะอยู่ที่ญี่ปุ่นอเมริกาต้องไปซื้อชิ้นส่วนมาต่อเพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยเท่าโต๊ะสายยงยาวไปหมด ซึ่งเป็นข้อดี มันทำให้ผมเนี่ยรู้ลึกซึ้งเหมือนกับเด็กไทยว่าทำไมเวลาไปแข่งเนี่ยแข่งหุ่นยนต์เนี่ย ทำไมเด็กไทยเป็นแชมป์โลก ผมได้รับคำถามนี้เนี่ยจากผู้ใหญ่สูงมากๆนะครับไม่ขออนุญาตเอ่ยนามท่านเนี่ย ท่านถามว่าเนี่ยดร.ชิตทำไมเด็กไทยเนี่ยเทคโนโลยีเราสู้เขาไม่ได้ทำไมเราไปเป็นแชมป์โลกตรงไหนกัน สิ่งที่ผม กราบเรียนท่านไปก็คือว่า เพราะเราจน เด็กต้องไปคลองถมไปปั้นหม้อไปซื้อของ second hand บางมอเตอร์ก็ต้องไป second hand ใช่ไหมซื้อมอเตอร์ใหม่ไม่ได้ตัวหลายหมื่นใช่ไหมซื้อ second hand อาจจะตัวละ 2,000 ซื้อมาแล้วต้องมาล้าง
อืม
เพราะว่ามอเตอร์มันใช้ไม่ได้ต้องมาถอดล้างไอ้การถอดล้างนี่มันก็เลยทำให้ภาษาทางช่างเขาเรียกว่า hands on ก็เลยรู้ที่ชิ้นส่วนทั้งหมดงั้นเวลาเรารู้ชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยเวลาเราออกแบบอะไรเนี่ยมันก็จะมีความละเอียดถูกต้องยิ่งขึ้น
ค่ะ
พอผมเคยพาเด็กไทยไปแข่งที่ญี่ปุ่นและเป็นแชมป์ที่ญี่ปุ่นเนี่ย แกกองออกมานี่โหคนญี่ปุ่นหัวเราะเพื่อนเรายังหัวเราะเลยที่จบเกียวโตตอนนี้เพื่อนผมเป็นอาจารย์ที่เกียวโตโหของเกียวโตดีทำแบบเป็นไม้ฉ่ำฉาอย่างดีนะแล้วบังคับนี่เหมือนกับเรื่องไอ้ไททานิกอะ
ค่ะ
เด็กญี่ปุ่นเนี่ยใส่ชุดไอ้แฟนทอมอะบังคับเวลาเคลื่อนที่ปั๊บก็ทำท่าหุ่นยนต์ก็ทำท่า ของเราเป็นจอยสติ๊กแกะกองมาเนี่ยโอ้ยคนทั่วสนามนี่หัวเราะคือมันเหมือนน้ำมันขี้โลไอ้ของไอ้ที่น้ำมันขี้รู้จักน้ำมันล้างไอ้ขี้โลที่ล้างน้ำมันหล่อลื่นหยดผงเขาเปิดมันอะใช่ไหมหุ่นก็งอนเงียนเชือกปอผูก แต่ของญี่ปุ่นเวลายิงมันยิงได้แค่3แต้ม4แต้ม มันสวยแต่มันยิงไม่เข้าเป้า
อืม
ของเรานี่ใส่ไปยิงไป จ่ายไปยิงไปนี่ทำได้เกือบ100แต้ม NHK มาสัมภาษณ์ผมว่าทำไมมันหุ่นยนต์บ้าอะไรมันคือดูไม่น่าจะได้เราไป100แต้มได้ เทคโนโลยีสู้ความนั้นไม่ได้ แต่เกิดจากกึ๋นคือภาษา อังกฤษก็เรียกกัตคือเด็กไทยเนี่ยมีความมุ่งมั่นสูง
อือฮึ
ของสู้ไม่ได้แต่คนสู้ได้เว้ย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเด็กนี่ก่อนไปเรียนเนี่ยเด็กอาชีวะก่อนไปเรียนเนี่ยขอมาฝึกหุ่นยนต์ก่อน ชีวิตไม่เคยนั่งเครื่องบิน ถ้าเป็นแชมป์เมืองไทยได้ไปแข่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยได้ไปญี่ปุ่นเนี่ยต้องฝึกทุกวัน เรียนหนังสือเสร็จกลับมาฝึกก่อนเข้าบ้าน
ค่ะ
เพราะนั้นเวลาขนาดที่หุ่นยนต์เราสายทำไม่ค่อยแข็งแรงฮะมันสายไปยิงไปยังยิงเข้า เพราะฝึกมาหมดแล้ว ฝึกมาตลอด
ก็ เขา control ได้
ฝึกมาตลอดแล้วไง
ค่ะ
นะอันนี้แต่ถ้าเราก็ตอบอยู่ไม่อายว่าแต่เทคโนโลยีเราสู้เขาไม่ได้เทคโนโลยีเนี่ยของญี่ปุ่นมันใช้กล้องจับภาพแล้วก็เล็ง
อือฮึ
นะในท้ายสุดแล้วเนี่ยมันก็จะไปตัดกันตรงนี้ที่ผมพยายามบอกผู้ใหญ่ในรัฐบาลไทยว่าเฮ้ยต้องส่งเสริมเด็กนะเด็กนี่มีกึ๋นมีกัตมีความมุ่งมั่น
อืม
มีความช่างคิดช่างสังเกต
และเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งสำหรับเด็กไทยนะคะ เมื่อสมาคมวิชาการหุ่นยนต์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ และบริษัทซีเกตเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด ได้จับมือกันจัดการแข่งขันฟุตบอลหุ่นยนต์ฮิวมานอยด์ชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี 2554 โดยรอบชิงชนะเลิศจะมีขึ้นในวันที่ 27 มีนาคม 2554 นี้ ณ ศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่า สาขาประตูน้ำ เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องๆกันนะคะ การแข่งขันฟุตบอลหุ่นยนต์ฮิวมานอยด์เป็นการแข่งขันหุ่นยนต์ที่ท้าทายมากที่สุดประเภทหนึ่งของโลก เพราะนอกจากหุ่นยนต์แต่ละตัวจะต้องสามารถเคลื่อนที่และตัดสินใจได้อย่างอัตโนมัติโดยไม่มีคนบังคับ อย่างต้องแยกแยะระหว่างทีมตัวเองกับทีมตรงข้ามให้ได้ และรู้ว่าจะประสานงานกันเพื่อยิงประตูให้เข้าอย่างไร โดยครั้งนี้ทีมที่ชนะเลิศในการแข่งขันจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขัน RoboCup 2011 Humanoid League ณ ประเทศตุรกีในเดือนกรกฎาคมต่อไปค่ะ ท่านผู้ชมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.thailandhumanoid.org ได้นะคะ พักกันสักครู่แล้วกลับมาฟังดร.ชิตเล่าต่อค่ะ ว่าปัญหาและอุปสรรคในการพัฒนาวิทยาการหุ่นยนต์ในเมืองไทยนั้นมีอะไรกันบ้าง